สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำ วัน จันทร์ที่ 19 เดือนมกราคม 2569 นะครับวันนี้จะตรงกับวัน ขึ้น1ค่ำเดือน 3 ปีมะเสงงูเล็กนะครับผมนะวันนี้เปลี่ยนเดือนแล้วนะครับผม สีที่นำโชคลาภดึงดูดการเงินในวันนี้คือสีเทาดำส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีม่วงนะครับสีที่เสริมดวงอุปถัมภ์ดวงวันนี้จะเป็นสีเขียวและสีฟ้านะครับสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสี แดงนะครับผมเลขนำโชคนะครับดึงดูดการเงินในวันนี้ก็จะเป็นเลข 2 เลข 8 เลข 7 เลข 4 เลข 6 และเลข 9 นะครับผมสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครชมจนจบกดไลค์กดใจกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่า น้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับมีค่าเปิดดวงกันที่599 บาทนะครับใครสนใจสามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมเอาไว้ได้เลยท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ วันนี้เปลี่ยนไพ่นะครับวันนี้เป็นไพ่The Radiant Spirit Tarot นะครับผม มาครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ได้ไพ่6เหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้น นะครับ ต้องวางแผนดีๆนะงานมาดีอยู่นะครับผมนะค่อยเป็นค่อยไปการเงินก็เช่นกันนะฮะวันนี้นะครับมักจะเป็นคนที่ใช้เงินเปลืองใช้เงินเก่งสุรุ่ยสุร่ายนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังในเรื่องการทานน้ำน้อยความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณอาจจะเป็นสายเปย์หรือเป็นเจ้าบุญทุ่มนะครับ นะก็แต่ก็ยังไม่สมหวังนะคนที่มีคู่วันนี้ให้ระวังความขัดแย้งความขี้บ่นของตัวคุณเองวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ถวายเนตรนะครับแล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตานะครับทางด้านโชคลาภการเงินกันด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ Wheel of Fortune นะครับนะวันนี้โอ้โหเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาหรือโชคลาภ ดีๆกำลังเข้ามานะฮะการ ทำงานวันนี้จะถือว่าได้รับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาการเงินก็เช่นกันวันนี้คุณมักจะได้โชคลาภจากงานที่กำลังเข้ามาด้วยนะครับผมนะกำไรดีสุขภาพนะครับวันนี้ให้มันบำรุงร่างกายดูแลร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้ความรักก็เริ่มดีขึ้นนะครับผมนะจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้น ก็กำลังจะคลี่คลายเป็นทางที่ดีนะครับผมนะกำลังจะได้รับของขวัญหรือสิ่งดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ห้ามญาตินะครับสวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมไปทำบุญ สังฆทานยานะครับนะกับพระสงฆ์กันด้วยเพื่อเป็นการเสริมโชคลาภนะครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับวันนี้ได้ไพ่ โอ้โห9ไม้เท้านะครับดูภาพนะ ช่วงนี้ปัญหากิจการของคุณนั้นให้ระวังความเหน็ดเหนื่อยการไม่กระจายงานนะครับทำงานคนเดียวเหนื่อยนะการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินเก็บเงินเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรเพราะมันมักจะไม่ได้ผลนะครับสุขภาพนะวันนี้ให้ระวังการทำงานหนักเกินไปนะครับนะต้องพักผ่อนกันบ้างความรักคนโสดนะครับวันนี้นะคุณยังเจ็บป่วยยังเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นพักสักครู่ในวันนี้นะครับคนที่มีคู่วันนี้ให้ระวังปัญหาครอบครัวหรือ สิ่งที่มันกดดันคุณอยู่ต้องใจเย็นๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับแล้วก็นะปัดกวาดเช็ดถูหิ้งพระและกวาดบ้านด้วยเพื่อที่จะ ดึงดูดโชคลาภเข้ามาท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับวันนี้โอ้โหได้ไพ่ King of Pentacles วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะได้รับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินมักจะนะครับได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมนะเงินเข้ามาเป็นก้อนๆเลยสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะมันดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดจะมีคนมาทุ่มเทมาเปย์กับคุณนะคนที่มีคู่วันนี้ความรักดีขึ้นนะครับนะจะได้รับสิ่งดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไร อย่าลืมขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวันเกิดและท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อเป็นการเสริมโชคลาภท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับวันนี้ได้ไพ่โอ้โหนะครับKnight of Wands วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ มักจะได้รับสิ่งดีๆมีผู้ใหญ่มอบหมายงานมาต้องรีบทำการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับเงินทองที่เข้ามานะครับมีโอกาสปรับตัวในทางที่ดีนะครับผมสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงหมั่นออกกำลังกายหมั่นวิ่งกันบ้างนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจรักใครชอบใครต้องบอกเขา คนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่เกิดขึ้นปัญหาในครอบครัวต้องค่อยๆเคลียร์กันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธิสวดมนต์กันเยอะๆนะครับแล้วก็นะหมั่นออกกำลังกายกันด้วยนะครับเพื่อจะได้โชคลาภนะครับนะบำรุงร่างกายท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับผม วันนี้ได้ไพ่นะโอ้โห The Magician กิจการงานของคุณนั้นจะได้รับสิ่งดีๆนะครับงานมาดีทุกอย่างพร้อมแล้วนะฮะลุยได้เลยการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะครับการเงินมักจะได้โชคลาภจากสิ่งที่คุณทำอยู่เงินทองอู้ฟู่เลยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะฮะความรักคนโสดนะมีคนรักที่คุณต้องการดูแลจิตใจกันอยู่แล้วนะครับต้องค่อยๆคุยค่อยๆพัฒนากันไปคนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้นะครับนะก็หมั่นพูดคุยหมั่นเจรจาความรักจะได้ดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงสวดมนต์กันเยอะๆนะครับจะได้เสริมดวงเสริมชะตากันได้ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่8เหรียญกิจการงานของคุณนั้นจะได้รับ ความสำเร็จถ้าคุณมีการวางแผนงานไว้ดีๆการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับเงินดีนะครับค่อยๆเก็บไปนะครับสุขภาพวันนี้ให้มันดูแลร่างกายกันด้วยอย่ามุ่งมั่นทำงานมากเกินไปความรักคนโสดนะครับวันนี้นะคุณยังไม่ค่อย จริงจังกับการที่จะมีแฟนนะครับยังขยันทำงานอยู่คนที่มีคู่วันนี้ความรักนะครับต้องหันกลับมาดูแลครอบครัวกันบ้างนะครับนะอย่าทำงานจนมากเกินไปวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรก นะครับและขอพรกับพระภูมิเจ้าที่จะโชคดีร่ำรวยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ นะขอบคุณที่นะครับหลายคนเมตตาอาจารย์ในการให้ของขวัญในคลิปนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนะวันนี้ลาไปแล้วนะครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ